เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยพบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา 11:30 น.ทาง 101.5 วิทยุจุฬา จุฬา Radio Plus ชยากร กำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ วารสารสิ่งแวดล้อมที่รวบรวมบทความวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมกับนำเสนอความรู้ใหม่ๆ รวมถึงนวัตกรรมเพื่อการอนุรักษ์และปรับปรุงสภาพแวดล้อม โดยสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ล่าสุดได้เผยแพร่บทความวัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติ เอี่ยมจำรูญลาภ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
วัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติ เอี่ยมจำรูญลาภ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เผยแพร่บทความวัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อปฏิรูประบบบริหารจัดการขยะ และส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน ระยะที่ 2 ภายใต้แผนงานสนับสนุนการปฏิรูประบบการจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตราย ซึ่งได้รับทุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติกล่าวว่า ปัจจุบันกฎหมายไทยยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการไม่มีกฎหมายเฉพาะที่กำหนดเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ทำให้แนวทางการดำเนินการไม่มีความชัดเจน และขาดหน่วยงานหลักที่มีอำนาจและหน้าที่ในการดำเนินการ รวมทั้งการสนับสนุนส่งเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน รวมทั้งขาดแนวทางสภาพบังคับ และบทกำหนดโทษที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน กฎหมายว่าด้วยภาษีอากรที่เกี่ยวกับการเก็บภาษีค่าแรง และการเก็บภาษีจากการบริโภคทรัพยากรนั้น สามารถถูกพัฒนาเพื่อให้ส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจแบบเส้นตรงไปสู่เศรษฐกิจแบบหมุนเวียน โดยมีสาระสำคัญคือเพิ่มต้นทุนการใช้ทรัพยากรในมิติของการผลิต กฎหมายสามารถบัญญัติถึงหน้าที่ของผู้ประกอบธุรกิจให้มีความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์ที่ผลิต โดยต้องมีการออกแบบลดการก่อของเสียในกระบวนการผลิตและการใช้งาน ประกันว่าการฟื้นฟูสภาพจัดการ และการกำจัดของเสียที่เกิดขึ้นจากการใช้งานผลิตภัณฑ์ สามารถทำได้โดยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องบรรลุถึงเป้าหมายการใช้วัสดุซ้ำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติกล่าวเพิ่มเติมว่า แนวทางที่ประเทศไทยจะมีการกำหนดกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งขณะนี้ได้มีการศึกษาและวิจัยอยู่ โดยเห็นว่ากฎหมายควรต้องมีการกำหนดนิยามให้ครอบคลุมชัดเจน เช่น ความหมายของเศรษฐกิจหมุนเวียน และกระบวนการต่างๆ รวมถึงผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าว เช่น ผู้ประกอบการ ผู้นำเข้า ผู้ขาย ควรกำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน และหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยเฉพาะ ควรให้มีการจัดทำนโยบาย และแผนแม่บทที่มีการรับฟังความคิดเห็น จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดอย่างครอบคลุม มีการสร้างเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยมีมาตรการส่งเสริมที่มีการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์มาช่วย มีการตรวจสอบ ควบคุม และมีบทกำหนดโทษ เพื่อให้มาตรการต่างๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนบรรลุวัตถุประสงค์ พิมลพัฒน์ โยวผุย อ่าน
Chula Radio Plus
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ แม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสังคมไทยเหมือนจะให้ความสำคัญกับคำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้นนะครับ อาจจะพิสูจน์ได้ง่ายๆจากการที่เราจะได้ยินคำนี้ผ่านหูกันบ่อยมากขึ้น แต่ว่าปัจจุบันกฎหมายของไทยยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการที่ไม่มีกฎหมายเฉพาะที่กำหนดเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับทำให้แนวทางการดำเนินการไม่มีความชัดเจนแล้วก็ขาดหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลครับ วันนี้จุฬาปริทรรศน์สนทนากับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติ เอี่ยมจำรูญลาภนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ผมเห็นบทความของอาจารย์นะครับ วัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน อยากทราบถึงที่มาของบทความนี้ว่ามีที่มาแล้วก็ความสำคัญยังไงครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สั้นๆนะครับว่าเวลาที่เรากำลังจะผลักให้สังคมเนี่ยก้าวไปในทิศทางใดเนี่ยนะครับกฎหมายก็น่าจะพอมีบทบาทที่ขับเคลื่อนนะฮะในฐานะเป็นกึ่งๆเราเรียกกันง่ายๆเป็นวิศวกรรมทางสังคมอ่ะหรือเป็นวิศวกรทางสังคมเนี่ยเราคิดถึงการออกแบบตึกอ่ะ เราก็อาจจะมีพิมพ์เขียวถูกไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะให้มนุษย์เนี่ยนะฮะคนในสังคมเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คือมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับมีการใช้ซ้ำให้มากที่สุดเท่าที่ยังปลอดภัยนะครับ มันก็จะต้องมีกติกานะที่ช่วยให้เกิดเหตุดีๆเหล่านั้นขึ้นใช่ไหมครับเช่นนะครับสั้นๆเลยก็คืออาจจะต้องมีการกำหนดให้ผู้ประกอบการเนี่ย ผลิตของที่ใช้ซ้ำได้ เราลองคิดดูนะครับถ้าสมมติว่าเราคิดเอาแต่กำไรอย่างเดียวเนี่ย เราก็อาจจะผลิตของที่มันเจ๊งเร็วๆไหม แล้วก็ขายอีก แต่การขายอีกเนี่ยมันก็แปลว่าเป็นการใช้ทรัพยากร ที่ไม่คุ้มค่าถูกไหมฮะเพราะมันจะต้องผลิตขึ้นใหม่แทนที่เราจะมีกติกาที่บอกเฮ้ยสิ่งหนึ่งที่ผลิตขึ้นได้เนี่ย
ครับ
มันควรจะถูกใช้ซ้ำได้ให้มากที่สุดหรืออาจจะมีการแยกชิ้นส่วนมันเนี่ยเราชิ้นส่วนย่อยๆไปใช้ซ้ำเนี่ย ท่านจะพอเห็นภาพถูกไหมฮะว่ามันจะต้องมีกติกาหรือสักอย่างหนึ่งซึ่งเข้าไปแทรกแซงตลาด นะครับเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ดีขึ้นหรือการที่อันนี้เมื่อกี้พูดถึง business ใช่ไหมฮะภาคธุรกิจหรือภาคผู้ผลิตเนี่ย ภาคผู้ ก่อพวกเราอ่ะในฐานะคนที่เป็นครัวเรือนใช่ไหมครับ
ผู้บริโภค ฮะ
ผู้บริโภคก็ได้ บริโภคแล้วเนี่ยเราทิ้งของเลยเป็นไปได้ถูกไหมไม่คัดแยกไม่ใช้ซ้ำก็อาจจะต้องมีกติกาอะไรมาบอกว่าเฮ้ยพฤติกรรมเนี้ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปนะ
ครับ
ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ยคุณจะอาจจะได้ผลร้ายอะไรตามมานะครับอาจจะไม่ได้รับการเก็บขยะถ้าคุณแยกขยะไม่ถูกก็จะมีแรงจูงใจที่จะแยกขยะให้ดีถูกไหมเพื่อให้เกิดกระบวนการใช้ซ้ำอันนี้ก็คร่าวๆนะครับก็คือเป็นการ แทรกแซงพฤติกรรมนะฮะทั้งในส่วนการผลิตแล้วก็ส่วนพฤติกรรมการบริโภคครับอันนี้หลักๆประมาณนี้ฮะกฎหมาย
ครับอาจารย์ครับผมเชื่อว่าคำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะหรือว่า Circular Economy เนี่ยตอนนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูนะครับผ่านสื่อทั้งนโยบายของรัฐรวมถึงแคมเปญรณรงค์ CSR ต่างๆของภาคเอกชนนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายคำจำกัดความอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าพวกเราแต่ละคนตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยมีความหมายที่ตีความของคำนี้เศรษฐกิจหมุนเวียนแตกต่างกันไปครับอาจารย์
โอเคขั้นแรกก่อนนะฮะเราจะต้องลดการ ใช้ทรัพยากรก่อน ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าหมุนเวียนเนี่ยโอ้เร่งใช้เลย แล้วขอให้เอามาหมุนเนี่ย มันก็เป็นไปได้ถูกไหมถ้าตีความแต่ว่ามีแต่คำว่าหมุนเนี่ย
ฮะ
แต่เราต้องขั้นแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างไม่คุ้มค่าขึ้นก่อนคือลดการใช้ทรัพยากรก่อน ลดจนสุดแล้วนะฮะ จนมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเนี่ย ก็เอาสิ่งที่ทรัพยากรที่มันต้องอยู่ในระบบนะครับ มาใช้ โดยที่ทิ้งมันออกไปให้น้อยที่สุด สมมติว่าเราคิดถึงขวดน้ำขวดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็น linear economy เนี่ยคือเราก็ผลิตขึ้นมาใช่ไหม กินเสร็จทิ้งถังขยะถูกจำหน่ายออกจากระบบเราคิดถึง linear คือพุ่งตรงไปเลย ออกใช่ไหมฮะผลิตใช้ออกผลิตใช้ออกผลิตใช้ออก ท่านมองนึกภาพตามผมมันก็จะตรงออกไปทิ้งออกไปทิ้งออกไป circular เนี่ยคือเราหมุนมันคือมันอาจจะถูกใช้เนี่ยซ้ำให้มากที่สุดและแม้กระทั่งเราบอกว่ามันไม่ควรถูกใช้อีกต่อไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการแยก องค์ประกอบทางเคมีของมันออก เพื่อให้ไอ องค์ประกอบทางเคมีนั้นถูกใช้ในกระบวนการอื่น ยกตัวอย่างเช่นนะอาจจะเอาไอตัวเคมีอะไรพวกนี้ข้างในเนี่ย ไปผลิตพลาสติกซ้ำหรือไปกลั่นเป็นน้ำมันออกมา มันแยกได้ เก็ตไหมฮะมันก็จะหมุนมันก็จะไม่ถูกเคลียร์ทิ้งออกไปออกนอกระบบคือขั้น2คีย์ฮะ ลดการใช้ทรัพยากรแล้วก็ใช้มันเนี่ยให้หมุนวนมากที่สุดถูกไหมฮะแล้วก็ไม่จำหน่ายมันก็จะเป็นวงกลมตามภาพฮะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็เรียนอีกอย่างนี้ว่า ไม่ได้แปลว่า ของที่ใช้ซ้ำและอันตรายต้องใช้มันนะไม่ได้ถูกไหมฮะมันจะมีของบางอย่างที่โอเคก็ต้องมีการนำไปกำจัดเนี่ยอย่างเหมาะสม
ฮะ
นะครับไม่ได้แปลว่ามันต้อง absolute ว่ามันห้ามออกไปนอกเศรษฐกิจเลยไม่ใช่นะครับแต่ต้องน้อยที่สุดก่อนครับผมแล้วก็ไอสิ่งที่ถูกนำไปกำจัดเนี่ยก็กำจัดอย่างถูกต้องเหมาะสมครับผม
ครับอาจารย์ครับตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเนอะก็ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจหมุนเวียนมากๆนะครับอาจารย์ประเมินว่าตอนนี้บ้านเราให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจหมุนเวียนมาถูกต้องตรงจุดหรือยังครับ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราบางทีเนี่ยเราจะไม่ต้องตั้งชื่อมันว่าเราคือเศรษฐกิจหมุนเวียนมันก็หมุนเวียนอยู่ เราถ้าเราดูที่เนื้อหาเนี่ยอย่างที่ผมได้อธิบายเนี่ยถ้ามันมีกระบวนการใช้ซ้ำนะฮะมีการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เกิดจากการเอาทรัพยากรอื่นมาใช้เนี่ยโดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องเรียกตัวเองว่า circular circular เนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันก็ circular อยู่โดยเนื้อหาในทางตรงกันข้ามนะฮะถ้าเราเรียกตัวเองว่า circular แต่เราไม่ circular จริงมันก็ไม่ circular ถูกไหมคือผมคิดว่าเท่าที่ทำวิจัยมานะคือ paper เนี้ยมันเป็น บทความเนี่ยซึ่งเกิดจากการทำวิจัยนะครับ ก็ได้ฟังผู้ประกอบการคือหลายๆหลายๆส่วนเนี่ยนะเราก็ขยับนะอย่างภาคธุรกิจเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถพูดได้ว่าเขาใช้วัสดุซ้ำเนี่ยบางทีเขาส่งออกไม่ได้
อืม
ข้อแรกเรียนอย่างนี้ก่อนคือโลกเนี่ยมันพอมันขยับไปข้างหน้าเนี่ยนะครับหมายความว่าถ้าภาคธุรกิจเรายังอยู่ในโลกเนี่ยแล้วถ้าคุณไม่ขยับไปข้างหน้าตามโลกเนี่ยคุณค้าขายไม่ได้ อันนี้ก็หนึ่งดอกหมายความว่า มันก็ต้องถูกผลักไปแน่นอนนะครับโดยเทรนด์ของโลกนะว่าถ้าคุณไม่ circular บางผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณขายไม่ได้ และแม้กระทั่งตัวพวกเราเองนะครับเราคิดถึงแบบความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเกิดบางทีเรา circular แล้วเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นนะ
ฮะ
คือเราประหยัดขึ้นนะครับเราใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าขึ้นมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือด้านดีๆด้านที่ยังขาดอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีที่ มีปัญหานะครับว่าถ้าต้องขออนุญาตนะครับมีกระบวนการที่หน่วยงานรัฐเนี่ยหน่วยงานหนึ่งต้องไป คุยกับอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิด circularity ขึ้นเนี่ย อันนี้ก็ยังมีข้อจำกัดในเชิงการใช้อำนาจของหน่วยงานรัฐที่ต้องจริงๆต้องทำงานสอดประสานกันของชิ้นหนึ่งอะครับเข้ามาอยู่ในระบบตลาดเข้ามาอยู่ในวงจรของชีวิตมันเนี่ยนะฮะ อาจจะผ่านทั้งมาตรฐานอุตสาหกรรม ผ่านอย. ผ่านกระบวนการการจัดเก็บผ่านกระบวนการการทิ้งเอาเป็นว่ามันมีหน่วยงานรัฐมาเกี่ยวข้องหลายอัน ถ้าทุกคนเนี่ยมองภาพเดียวกัน
ครับ
แล้วเล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ยก็น่าจะง่าย แต่ถ้าทุกคนไม่ได้มองภาพมันเป็นทีมเวิร์กนะฮะเราไม่ได้ส่งรับกันด้วย ไอเดียเดียวกันเนี่ยก็ยากก็ไม่เหตุผลเป็นที่มานะครับว่า เราอาจจะต้องมีการปรับ กติกานะฮะที่ทำให้หน่วยงานรัฐเนี่ย in line กันนะครับแล้วก็เป็นที่มาของการพัฒนาข้อเสนอทางวิชาการคือกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนขึ้นนะฮะประเด็นอีกอันนึงก็คืออาจจะต้องมีการ ให้เงินสนับสนุนนะฮะกับกิจกรรมที่เป็นcircular investment บางอย่างเนี่ยเพื่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นนะครับอาจจะเป็นการเรียกว่าเป็นการแทรกแซงตลาดก็ได้นะแต่เป็นการSubsidize นะฮะให้เงินอุดหนุนเนี่ยสำหรับพฤติกรรมดีๆครับผมอันนี้ก็ยังอาจจะเป็น2ประเด็นที่ขาดคือเรื่องอำนาจของหน่วยงานที่ประสานกัน
ครับ
แล้วก็อาจจะมีกระบวนการในการให้เงินอุดหนุนกับพฤติกรรมเรื่อง circular activity ครับ
ครับพูดถึงประเด็นกฎหมายนะครับอาจารย์ตอนนี้บ้านเรามีการผลักดันให้เกิดกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วหรือยังครับอาจารย์มันหรือมันติดขัดอะไรยังไงฮะ
จริงๆมันก็มีมาพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่จริงๆน่าจะตั้งแต่ก่อนผมทำวิจัยนี้แล้วล่ะก็ข้อเสนออย่างอันนี้สามารถยกตัวอย่างได้ก็คือ ในฐานะภาควิชาการเนี่ยเราก็เขียนตัว ทำวิจัยนะฮะแล้วก็เสนอร่างตัวพรบนี้ขึ้นมา
ฮะ
มันตอบได้ก่อนเลยนะฮะว่ามันมีเรื่อง Circular Economy Promotion Law เนี่ยมี และจริงๆอ่ะมันจะเกาะไปเป็นแผงนะฮะถ้าท่านผู้ฟัง ติดตามเนี่ยมันจะมีเรื่องกฎหมาย climate change ใช่ไหมเรื่องการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเดี๋ยวมันจะพันกันไปเป็นแผงคือมันไม่ได้มาคนเดียว การลดการปล่อยคาร์บอนก็อาจจะรวมถึงกระบวนการที่เราไม่ก่อ waste หรือใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดป้องกันการเกิด emission การปลดปล่อยก๊าซเนี่ยแล้วมันก็จะพันกันไปนะฮะ งั้นโดยตัวของกฎหมายเองเนี่ยมีข้อเสนอทางวิชาการนะครับอย่างเช่นนะการขยายนะก็เรียก extended responsibility อ่ะ คือขยายภาระ ของผู้ผลิตอ่ะให้ผลิตสินค้าแล้วมันใช้ซ้ำได้นะไปตามเก็บมันซิใช่ไหมฮะไม่ใช่ทิ้งเลยนะถ้าคุณไปตามเก็บมันมาได้เนี่ย ก็มาใช้ซ้ำใช่ไหมมีกฎหมายเหล่านี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนนะฮะพวกกฎหมาย climate change นะฮะพวกกฎหมายที่มุ่งนะฮะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นอะไรอ่ะไอ้ carbon neutrality ก็จะไปด้วยกัน
ครับอาจารย์ครับกฎหมายแล้วก็นโยบายนะครับก็เป็นเครื่องมือสำคัญของภาครัฐใช่ไหมครับอาจารย์ทีเนี้ยเมื่อกี้ฟังอาจารย์มาหลายนาทีนะครับอาจารย์พบว่าภาคเอกชนก็เป็น ผู้เล่นหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันเนาะในฐานะผู้ผลิตแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างบทบาทของเอกชนในการที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างเป็นรูปธรรมสามารถทำได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
เช่นอย่างนี้ฮะ อย่างเช่นเอาตัวอย่างเดิมนะขวดน้ำอย่างนี้
ฮะ ครับ
ถ้าเราบอกว่า ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วต้องทิ้งเลยเนี่ย มันก็ก่อเวสขึ้นถูกไหมก่อขยะ ก็ผิดกติกาทั้งหมดเมื่อกี้ทั้งไม่ลดการใช้ทรัพยากรทั้งเป็น linear แล้วทำยังไงให้มัน circular ให้มันลดการใช้ทรัพยากร มันก็ต้องถูก ไอ้ขวดเนี้ยก็ต้องถูกออกแบบให้สามารถ ใช้ซ้ำได้ แล้วก็ตั้งแต่แรกที่ผลิตมันขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะใช้วัสดุที่เป็นสิ่งที่ใช้ซ้ำตั้งแต่แรก get ไหม คือทั้งตัวเนื้อมันเลยตั้งแต่มันเกิดขึ้นมาบนโลกเนี่ยนะแล้วก็การใช้มันเนี่ย อาจจะต้องเป็นตามกติกาเรื่อง circular นั้นคนที่มีบทบาทหลักก่อนในการผลิตตัวสินค้าแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยเข้ามาในตลาดและให้เกิดการบริโภคเนี่ย ก็คือภาคผู้ผลิตเราอยู่ในสังคมที่อาจจะมีใช่ไหมฮะสินค้าที่เราใช้เนี่ย ก็อยู่ในตลาดมีกระบวนการผลิตส่งจำหน่ายอะไรพวกนี้นะครับ งั้นบทบาทแรกก่อนคือต้องสร้างตัว Product ที่มันสามารถ circular ได้อันนี้คือบทบาทของตัวเอกชนถูกปะ
ครับ
อาจจะมีบทบาทในการ เก็บมันคืนถูกไหมฮะเปลี่ยนจากตัวอย่างขวดน้ำบ้างฮะเครื่องจักรใช่ไหมฮะ อุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ย มีไหมฮะที่เรา ไม่พอใช้เสร็จแล้วไม่รู้จะทิ้งยังไง ทั้งที่จริงๆอ่ะองค์ประกอบข้างในมันก็น่าจะใช้ซ้ำได้เยอะแยะเลยอ่ะอาจจะมีคนที่สามารถใช้มันซ้ำได้แล้วมาเก็บมันไปจริงไหม อย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดกระบวนการเฮ้ยต้องมีกระบวนการในการตามไปเก็บมันนะฮะแล้วก็มีจุดทิ้งมัน ภาค private เนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ผลิตอย่างเดียวอาจจะเป็นคนที่เห็นมูลค่าของสิ่งเหล่านี้แล้วไปตามเก็บมันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มาใช้ซ้ำ get ไหมคือมันไม่ได้มีแต่จังหวะผลิตมีจังหวะ
ครับ
manage มันเนี่ยคือคุณอาจจะไปรับ ตัวไอ้ของพวกนี้ที่ใช้แล้วเอามาแยกอย่างดีแล้วก็มาผลิตซ้ำก็ได้อย่างกระบวนอย่างเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะมันทำวิจัยไปอีกอันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น remanufacturing นะฮะ คือเอามาผลิตซ้ำเอามา ทำให้มันมีความปลอดภัยนะ
ครับ
แล้วก็ผลิตซ้ำเนี่ยแต่คุณต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่ามันแล้วก็มีศักยภาพในการผลิตซ้ำอ่ะ แต่นึกออกไหมฮะตั้งแต่แรกอ่ะไอของที่ถูกผลิตขึ้นเนี่ย ถ้ามันแคร์เรื่องนี้แต่แรกเนี่ยก็แปลว่ามันจะมีคนมารับไม้ต่อได้ง่าย อันนี้คือโลกของ private หมดเลยที่มันเป็นได้ทั้ง business นะแล้วก็เป็นได้เป็นเรื่องการคำนึงถึงโลกอ่ะได้ไปคู่กันนะฮะ
ครับ ใน paper ของอาจารย์นะครับมีการยกเคสของต่างประเทศชัดเจนเลยครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยนำเสนอให้ฟังหน่อยว่ามันมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการแทรกแซงตลาดโดยภาครัฐในการที่จะส่งเสริมให้เกิดcircular economy สามารถทำได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
เช่นนะฮะชัดเจนเลยอันนี้ขอสักตัวอย่างหนึ่งนะเวลาเราน่าจะจำกัดก็คืออย่างกฎหมายเยอรมันอย่างเงี้ยมันเขียนเลยว่า
ครับ
hierarchy ฮะลำดับชั้นของการ manage waste เนี่ยเป็นยังไง
ฮะ
คำว่าแทรกแซงก็คือข้อแรกก่อนเลยฮะเขาเขียนว่าต้อง prevention ป้องกันการเกิดของเสียแทรกแซงคือไม่งั้นถ้าไม่แทรกแซงเนี่ยผมอาจจะเป็นมนุษย์ที่เน้นบริโภคนิยม ก็เน้นบริโภคผมมีตังค์ใช่ไหมผมก็ซื้อซื้อซื้อบริโภคบริโภคแต่ตั้งแต่แรกเลยเขาบอกเฮ้ยถ้าคุณเป็นไอ้ circular economy เนี่ยกฎหมายเขียนเลยว่าต้องเน้นการป้องกันการเกิดของเสียไม่ใช่ว่า มาเน้นการสร้างของเสียแล้วค่อยมา circular มันทีหลังไม่ใช่
ฮ
คือคุณต้องป้องกันไม่ให้เกิด waste ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใช้ซ้ำ get ไหมอันนี้ผมคิดว่าชัดที่มันแทรกแซงตลาดใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เน้นมาหลอกๆนะฮะว่าอ้าวนี่ของนี่นะมาใช้ซ้ำกันแต่ความจริงอ่ะ มันถูกผลิตขึ้นมาเกินความจำเป็นตั้งแต่แรก
อืม
ใช่ไหมฮะพอนึกภาพออกเนาะมันจะเป็นกึ่ง
ฮะ
concept ที่ตอนนี้เราจะฮิตติดปากกันเรื่อง green washing หรืออะไรคือมันเป็นความเขียวแบบปลอมอ่ะนะฮะ
ครับ อืม
งั้นก็จะมี waste hierarchy นะบอกให้ป้องกันก่อน ป้องกันแล้วค่อยเรียงลงมาเรื่องอ่ะจะมีการผลิตใช้ซ้ำอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายค่อยกำจัด เป็นลำดับเป็นกฎหมายเลยนะเขาเขียนเลยเป็นกติกาทางกฎหมายไม่ใช่แค่แบบขอความร่วมมือ นี่เป็นกฎหมาย circular ของเยอรมันครับผม
ครับ อันนี้ก็จากบทความอาจารย์เหมือนกันเนาะเป็นข้อเสนอที่บอกว่าให้จำเป็นต้องนิยามความหมายของให้ชัดเจนของคำว่าของเสียหรือ waste นะครับอาจารย์มันจะเป็นกลไกสำคัญมากใช่ไหมฮะในการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน
ใช่ก็ ถูก ถูกถูกอย่างเมื่อกี้เราคุยกันบอกเฮ้ยป้องกันการเกิดของเสียใช่ไหม ถ้าเราตีความคำว่าของเสียไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคนนึงบอกอันเนี้ยเสียแล้วอีกคนนึงบอกยังไม่เสีย
อืม ฮะ
ถ้าสมมติผมบอกผมยังไม่ก่อของเสียก็แปลว่ากติกาป้องกันการของเสียไม่บังคับกับผม อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีแต่แค่จะบอกว่าพอคำอะครับมันมีความเป็นนามธรรม
อืม ฮะ
ใช่ไหมครับ แล้วผลิตภัณฑ์สินค้าแต่ละอย่าง สถานะความเป็นของเสียมันก็อาจจะไม่เท่ากัน ใช่ไหมครับคืออะไรเรียกว่าเสียแล้วอะอะไรที่ใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีกติกาที่พอจะบอกได้นะครับว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าของเสียนะคือคุณอย่าสร้างมันขึ้นมาแต่ถ้ามันเสียแล้วจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีกระบวนการในการกำจัดมันหรือบริหารจัดการมัน อย่างถูกต้องเหมาะสมในแต่ละสินค้านะครับก็ประมาณนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการเคลียร์นะฮะ definition ว่ามันใช้งานไม่ได้อีกต่อไปแต่สำคัญนะนี่ก็ไม่ได้ว่ากฎหมายมัน perfect ก็คือสินค้าผลิตภัณฑ์นะฮะแต่ละอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกความเสียของมันเนี่ยมันก็อาจจะมี criteria มีหลักเกณฑ์เนี่ยในการวัดที่ไม่เท่ากันแยกตามลักษณะประเภทของสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ
ซึ่งพอเมื่อถ้ากำหนดนิยามความหมายของคำว่าของเสียชัดเจนภาครัฐก็จะไปบังคับใช้กฎหมายสร้างมาตรการต่างๆต่อไปได้อย่างชัดเจนใช่ไหม
หลักเกณฑ์ละกันนะคือผมคิดว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์ที่เอาไป
ฮะ
implement ต่อนะครับจากประสบการณ์ผมเนี่ยจากการทำกฎหมายอื่นด้วยเนี่ยมันอาจจะคงไม่ได้สามารถเขียนได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นทุกอย่างในโลกนี้มันของเสียมันคืออะไร
ครับ อืม
มันอาจจะมีหลักเกณฑ์ในการบอกว่ามันใช้งานไม่ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันหมดสภาพที่จะใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วมันอาจจะยังไม่ได้หมดสภาพไปจนแบบโอ้โห เละไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่สามารถถูกใช้ได้อย่างปลอดภัยในแต่ละเรื่องอะอย่างเช่นเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ย
ฮะ
บางอย่างมันก็ปนเปื้อนใช่ไหมฮะบางอย่างมันไม่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอีกแล้วผมก็คิดว่ามันคงต้องเป็นหลักเกณฑ์นะที่ชัดขึ้นแต่อาจจะไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้แปลงออกมาเป็น1 2 3กขคอะไรได้ทุกครั้งทุกกรณี
ฮะ อาจารย์ครับทิ้งท้ายสักเล็กน้อยแล้วกันครับอาจารย์ผู้เล่นสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนอกจากภาครัฐเอกชนก็คือบุคคลทั่วไปอย่างผมแล้วก็คุณผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับอาจารย์พวกเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ผมว่าเอาใกล้ตัวที่สุดเลยนะ พฤติกรรมการบริโภคของเราครับ
ฮะ
อย่างสมมติผมจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะ food waste อ่ะ หรือมันไม่ waste ถ้าเราทานของแล้วเหลือ เรา treat มันเป็นขยะ หรือว่าเราสามารถที่จะนำไปให้คนที่เขา ขาดแคลนเนี่ยบริโภคต่อเก็ตไหมถ้าเรา treat มันเป็นขยะ คุณก็ทิ้งมันไปเลยมันก็เน่าถูกไหมทิ้งออกไปนอกตู้เย็นแป๊บเดียว
นี่คือการนิยามศัพท์จากชีวิตประจำวันใกล้ๆตัว
ถูกไหม
ฮะ
ตกลงคือของที่เรากินเนี่ยแล้วเหลือนะข้าวครึ่งหนึ่งที่เรากินแล้วเหลือ
ฮะ
เสียยัง ลองอันนี้อาจจะเราอยากไม่ต้องตอบตอนนี้นะแต่ถ้าสมมติเราใช้ไม่ถ้าเราคิดแบบปกติเอาก็โยนทิ้งไปดิถูกไหมแต่ถ้าเราอาจจะเอาไปให้คนที่เขาต้องการเนี่ย
ฮะ
มันก็ถูกใช้ซ้ำไม่ได้ถูกใช้ซ้ำอ่ะคือมันก็ถูกนำไปบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพถูกปะ
ฮะ
แต่ก่อนที่มันจะไปถึงมือคนที่ต้องที่เอา resource มันถูก allocate ไปเนี่ยคุณก็อาจจะต้องแยกข้าวนี้ออกมาให้ดีถูกไหม
ฮะ
คุณต้องอย่าทำให้มันเสียถูกไหมอาจจะมี drop point แล้วก็มีคนที่มารับมันไป แล้วก็เอาไป circulate ทันเวลา อันนี้การเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคถูกไหมคุณอาจจะต้องแยกขยะ ซึ่งแยกขยะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอาจจะต้องมีกติกาไหมถ้าเกิดไม่แยกให้ถูก ท้องถิ่นไม่เก็บขยะดีไหมฮะ ถ้าทุกอย่างเรายังไม่ทำแล้วก็ไม่มีผลร้ายอะไรตามมาเลยอาจจะไม่ต้องว่าปรับเงินอะไรไม่เอานะแต่แค่เราไม่ได้ถูกเก็บขยะ มันก็อาจจะเกิดพฤติกรรมใหม่ๆขึ้นใช่ไหมอย่างนั้น
ครับ
เราเนี่ยในฐานะ ที่ไม่ได้เป็นผู้ผลิตอะครับแต่อาจจะเป็นผู้ก่อขยะ หรือก่อของเสียเนี่ยแน่นอนว่าเราก็มีบทบาทที่จะเกี่ยวข้องเนาะทั้งเรื่องการใช้การก่อแล้วก็การทำให้มันหมุนเวียนครับ
ครับอาจารย์วันนี้จุฬาปริทรรศน์นะครับต้องขอขอบพระคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติเอี่ยมจำรูญลาภนะครับอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติรายการนะครับ
ขอบพระคุณครับผม
พบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา 11:30 น.ทางวิทยุจุฬา 101.5 นะครับวันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป